ดีหมา
โลครับ
ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้น
โลครับ
ครับได้ยินครับ
อ้าวย้ายไปเซิร์ฟสองย้ายไปเซิร์ฟสองอ่ะ
ผมอยู่ห้อง914ครับ เปิดประตูได้เมื่อไหร่ก็บอกนะ อยู่ห้องไหนกันครับ
บอก
โลครับ
นี่ไงห้อง ห้องฟ้า
ไม่ได้ปิด SCP ตัวอะไร
มีหมาสองตัวแล้วก็ชายกายหนึ่งตัว
ตรงไหนครับตรงไหนห้องไหนเดี๋ยวผมเปิดห้อง
ตอนนี้อยู่ห้อง CPU อยู่ห้อง CPU
CPU ผมเหรอ
ไม่ใช่
ห้องผมเหรอครับ
ตอนนี้อยู่ห้องลิฟต์แล้วกำลังลงไป
โอเคโอเคห้องลิฟต์เห็นผมไหมเห็นผมไหมกล้องผม
ไหนวะ ไม่คนละลิฟต์คนละลิฟต์อ๋อเห็นแล้ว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 
เดี๋ยวผมบอกครับ ไปตรงไปเลยหมา ตรงไปเลยหมา
โอเคโอเค
หมาอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บอันนี้เราวนแล้วล่ะมานี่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 
โอเคโอเคโอเค
มาไม่ต้องสนใจหมาก็หมาไม่ต้องสนใจคนนั้นเดี๋ยวผมเปิดประตู914ให้อ๋อ หมา
ทำไมทางออกมาใกล้กันจังวะ
โลครับหมาไอ้คนเขาไปไหนแล้วอะ
เขาไม่ เปิดมาอยู่แค่สองคน
อ่ะ
โอ้
ไม่ค่อยมีคนขยับเลยอ่ะ
หมา คนนั้นหายไปไหนอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเปิดให้ผมเปิดให้ มันนั่งรอเราพลังงานเราพลัง
เหี้ยเดี๋ยวเราหมากูปิดประตูอัดหมา
ไปแล้วไปเลย
ไม่เปิดได้ที่เปิดได้ที่เปิด
พลังงานไม่พอพลังงานไม่พอพลังงานไม่พอ
ประกาศหมาทุกตัว
ตาย
ที่อยู่ในห้องสาม ดูทุกมุม
โอ้เสียเลย
ผมไม่มีพลังงานอ่ะ
เต็มห้องเลยค่ะดี
โอ้ โอ้
กลัวหมาคัดดีเต็มห้องเลย
ตายตายตายเลยตัวนึงตัวนึง
แล้ว
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เม็ดคิดเพื่อนจะหนีดิเพื่อน
มีคนหนึ่งอยู่ในห้องครับครับมีอยู่ห้อง
หมาอีกตัวนึงดัน
อยู่ในห้อง มีคนอยู่ในห้อง914หนึ่งคนครับ ให้ผมเปิดได้ไหม
ไปไหนแล้ววะ
อ่ะ มันมีตัวมา
นี่ไงอยู่ข้างหน้า ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนครับบอก
HC09
SC0
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหนนั่นนะให้ผมเปิดให้ไหม ได้ผมเปิดให้ผม
ห้องไหนห้องไหน
แป๊บนึงเขาเปิดแฟลชเขาเปิดแฟลช เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดประตูแล้ว
กูจ้าแต่เกิน
มองเห็นอะไรเลยตอนนั้น
เข้าไปแล้วหนึ่งอ่ะ
ปิดประตูเป็นไหม
ตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง
นั่นอีกตัวอีกตัวอยู่
ตัวอีกตัวอีกตัวด้านหลังด้านหลัง
แล้ว
ไม่ได้
ตายไม่รอดมึงหรอกมึงไม่รอดแน่
Please don't go
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เทียสองแล้วผมเทียสอง
โอเคโอเคโอเค
ทางขวา ทางออกทางออกรีบไปรีบไปรีบทางขวาที่ขวาผมขวาผมไม่ใช่ทางหน้า มาก็ <laughs> อ่ะใส่การ์ด อ๋อเดี๋ยว รีบไปแล้ว ผมจะโดนนั้นน่ะ ผมโดนโจมตีมีคนจะปิดมาช่วยด้วย
มาไปลิฟต์นึงมาไปลิฟต์นึงก็ได้ไปลิฟต์นึง
โอเคโอเค
ผมโดนปิดอ่ะผมกำลังโดน
ได้เดี๋ยวช่วย
096ผมโดน ตอนนี้อยู่ห้องไหนกันมา
อ้าวกูมาห้อง096ทำไมเนี่ย ไม่ใช่ดิไอ้
แน่จริงก็มาห้องกระจายเสียงเด้
ตัวกูพังห้อง096พังห้องกระจายเสียงได้ปะ
ห้องไหนห้องกระจายเสียงบอกผมดิ
อยู่ไว้ตรงใกล้ทางออกเลยไอ้
ใกล้ห้อง096ครับมีคนมามีคนมา
เชียร์ละปืนไมโครไมโครโดไป โอ้ อู้เคออส
ใช่เคออสมาแล้ว อยู่ห้องไหนเดี๋ยวผมช่วย
ตาย
ไม่ต้องละ
เรียบร้อย
อะไรใช่ไหม
พังประตูทิ้งหมดเลย
อยู่ไหน
บ้าเลือดบ้าเลือด
โอ้ยเหี้ยประตู
คนรุนแรงอะเราอะ
โดนเลี้ยวโดนเลี้ยว
โอ้โดนยับเลย
049ห้องผมโดนห้อง0
49โอ้โหห้องแม่งอยู่ไกลเลยนะ
ตรงไปตรง มาตรงไป ลงไปลงไปเจอเลยลงไปเจอเลย
เนี่ย
ไปนั่นเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้ตรง
มันลิฟต์
นี่ตรงนี้ผมเปิด
ไหนวะ
นี่ทางนี้กลับมากลับมา
ห้องลิฟต์บอก
นี่ห้อง
ไม่ถึงมาไหน
ผม มาตรงมาตรงกลางใหม่
ตรงนี้
นี่เนี่ย
เขียวเขียว
เฉยแก๊สหมด
ไม่รอดหรอกไม่รอดหรอก อย่าหนีเถอะ
เราอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
หมาเวน
ไม่รอดหรอก
เฮียมา
กลับมาห้องเดิมหน่อยมีเคียวมาเคียวมา
เฮ้ยเป็นไร ตายมีเคียวอีกตัวนึงอะเมื่อกี้
น่าจะลงลิฟต์ไปแล้ว
น่าจะใช่แหละ ไปเดินไปด้วยกัน
รอก่อน
เดินด้วยกัน
แก๊สหมด รอลิฟต์ไปดู
แป๊บนึง อยู่ห้องตรงกลางใหม่อะไอ้ตรงที่เคียวตายล่าสุดตรงผี
เอาออกแล้วเอาแท็บเล็ตออกให้แล้ว
ห้องเนี่ย มีเคียวมี
โอ้ไม่ทัน
เชีย มีเคียวไป ห้องนี้ห้องป่ะ อ๋อห้องนี้มาตรงห้องนี้ผมเปิดปิดประตูอยู่
มาแล้วมาแล้ว
แล้วหายไปแล้วหายไปแล้วโอเคมีคนช่วยผม
เดี๋ยวจบตอนนี้ไปกินข้าวแล้ว
ห้องนี้เคมีหนึ่งคนนะ ห้องนี้เคมีหนึ่งคน ขึ้นลิฟต์มา หลอกมันดักเขาดักอยู่
อันนี้สิที่รัก
ตายยัง ไม่ตายวะ
มันหนีรอดอ่ะ
ไม่ทัน
เฮ้ยผมโดนห้องไมโครอ่ะ
ไมโครใกล้ๆโอเคเดี๋ยวไป
ไมโคร HID อ่ะ
เอาไม่ยิงกันเองหมาเห็นไหมหมาเห็นไหม ไม่ภาพไหม
เห็นอยู่นู่นอ่ะ
นี่ไง
ผมจะไม่ใช่ มาเดิน
เฮ้ย
อ้าวตายแล้ว
เขี่ยอีกตัวนึงอยู่นี่ ตัวอีกตัวอยู่ห้องนี้มันนี่นะ
โอเคโอเค
เนี่ยมาอยู่ห้องเนี้ย
ลิฟต์อ่ะ
ห้องไหนห้องไหน
ใช่มาอยู่ข้างล่าง
รีบผมไปดูให้
สามแล้ว
มัน สามแล้ว เนี่ยนะเนี่ย เอาซ้าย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 นั่นแหละหมาซ้ายซ้าย มาแล้วเห็นไหมนะ
อยู่นี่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 
อย่าดิ
เอ้ยจะหนีไปไหน
no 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 no
โอ้รอลิฟต์รอลิฟต์
มันนี่ไอ้แย่เนี่ย
รีบปิดให้แล้วรีบผม
แตกหนึ่ง
แตกตายยังตายยัง
โอเคครับไปสวย
อ้าวมันเหลืออีกคนนึงใครวะ จำได้ว่ามันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
หมดยัง
เมื่อกี้มันก็ขึ้นว่าหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วไปขึ้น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 
เดี๋ยวแก้หมดดูให้เคลียร์
อันนี้มีโดนเล่นอีกไหมเนี่ย
มีอยู่ แล้วขึ้นไปมาทางออกไม่เจอ โอเค ไม่ต้องเกลียดเลยนะ
เปิดไมโครโดนโดไปแล้ว
โอเคเห็นแล้ว
แต่อยู่ไหน
แต่เพิ่งแยกกันไม่ผมพยายามดูให้ครับ
โอเคโอเคหมาจะได้ยินเสียงอะบอกด้วยอยู่ไหน
กล้องเปล่าผมไม่มีครับเปล่าไม่มีแล้วกล้องนี้อะไรกันนะ
อันนี้ไม่มีใครอยู่ชั้นล่างแล้วลินดมปิด
กล้อง เหลือไม่เยอะแล้ว ตามชิ้นนี้อยู่
งั้นเราลองออกไปข้างนอกกัน
ออกแล้ว
แต่ว่าไปห้องนิวเคลียร์นี่เราเช็คหมดยังไง
มาตรงห้องนี้นะครับ
ห้องไหนห้องไหนห้องไหน
ไปห้องเช็ค
เหมือนได้ยิน
อยู่ไหนกันแล้ว
เหมือนได้ยินเสียงตีน ขวามือขวามือ
ห้องนิวเคลียร์
อยู่นะ
อยู่ห้องนิวเคลียร์
เหี้ย
ขอขึ้นไปเช็ค
เปิดให้เราเปิดให้
อ้าวจบแล้ว
ไม่อยู่ไหนวะ
ออกป่ะ
GGR
อ๋อ
เรา
<laughs>